ครับ ตัวตอมดอกทองอุไรครับ กินดอกอยู่ครับ ตอมดอกทองอุไรครับ เดี๋ยวขอนั่งดูตัวกันครับว่ามันไปทางไหนครับ โอเคครับ ครับสวัสดีครับอยู่กับผมมูลครับ สวัสดีตอนจะเช้าแบบหนาวๆครับมากับพานแบงสองคนครับ ก็ก็โทรตามให้มันเอาให้นะครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมีน้ำไม่มีน้ำครับตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้ผมหนาวครับ <laughs> โอ้มาแต่เช้าครับหกโมง บอกตรงๆหนาวจริงๆนะเจ้าของนัดแบะเอาหกโมงมาแบบโอ้ ตาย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  นะเดี๋ยวพาไปดูพึ่งแล้วก็ ให้พานแบงทำครบจัดการเลยครับ ต่ำๆเดี๋ยวพันแบ่งก็จะขยำยาวอีกแหละ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูพึ่งครับโอ้รังสวยๆอยู่ ต่ำๆเลยครับต้นสะเดาเขาตัดต้นสะเดาปั๊บมันมาจับกับต้นสะเดาครับเจ้าของเขาบอกอยู่ ไปพาไปดูพึ่งครับตอนต่ำเลย โอ้นี่ครับ จับ ไอ้ต้นสูงๆนี่จับไม่จับจับต้นสะเดาที่เขาโคน เออน่ะแปลกดีพึ่งนะครับ หัวหน้ามก็พอคือๆอยู่ครับเดี๋ยวคอยดูว่าจะใหญ่ไม่ใหญ่นะ ที่แรกแกบอกว่าจะขายนะครับแต่ผมไม่กล้าซื้อนะครับตอนนี้พึ่งตอนนี้ นะ บอกตรงไม่กล้าซื้อครับ จักจะได้คุ้มไม่คุ้มเราก็ไม่รู้ครับ โอเคครับเดี๋ยวให้พันแบ่งขยุมยาจัดการเลยครับ โอเคครับให้พันแบ่งลมเลย โอ้ถอดเลยเนาะ
สวยหัวหน้าสวย
ถอดกลาง ครับ หน้าสวยอยู่ อืม นี่สดๆเลย อืมหัวหน้าอุ้มอุ้ม
ถึง
ถอดหลายวันอยู่ประมาณยี่สิบกว่าแล้วพี่
เดือนกว่า
เป็นเดือนเลย ดู ถ้าไม่ถอดนี่ดีนะนี่
รับแบบ
จัดการเลยครับ โอ้โหหัวหน้า น้ำลอยถอดเถื่อนน่าจะกินแล้วแล้ว
ก็เดี๋ยว ก็ว่าหนาว
หนาวเลยยังยังหนาวเลย อืม ครับ ตำตำ
ลูกศรก็ไม่มีหรอก
อืม หมดเลยเกสร อืมใหญ่ๆตำตำ ติดกิ่งไม้ครับถ่ายอย่างน้อยนึง เขาบอกเขาจะเอาไม้นะครับ เลยต้องเอาออกหมด อืมหัวน้ำ ดูน้ำกันดู อืม
โอ้ยดึงกระเป๋า
<laughs> ใครดึงกระเป๋าใช่ไหม อืม แม่เจาะกินอย่างเร็วเนาะดูสะหมุนเขากินเลย
จำเนี่ย
<laughs> ยังไว้ยังไงหมุนเขากินเลย <laughs> หมุนไปหมุนมามันติดหลัง ก็คือ ได้อยู่หัวน้ำสวยๆครับ ฟอหน่อยนึงเลย อืม ไปครับ เริ่มมีกลิ่นไรแล้ว <laughs> ไป ยกลังมาเลย <laughs> เอออยู่เป็นเดือนเลย นะครับเจ้าของเขาบอกว่ามีคนมาขโมยของเขานะครับรังนึงอยู่กับต้น ประดู่เลย ก็แกบอกว่าถ้าจับได้จะเอาแบบเต็มๆเลยครับนะ ระวังหน่อยนะครับผึ้งในบ้านก็อย่าไปขโมยของเพื่อนหลาย <laughs> นะครับ ถามเพื่อนก่อนว่าเพื่อนหวงไหมโอเคครับ ครับ ตัวตอมดอกทองไรครับ บุญดอกอยู่ครับ ตอมดอกทองไรครับ เดี๋ยวขอนั่งดูตัวก่อนครับว่ามันไปทางไหนครับ โอเคครับ ก็มาถึงป่าแล้วครับพี่น้อง โอ้โหอยู่นี่นี่เองนี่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 รังผึ้งครับ เห็นแล้ว รังผึ้งครับ โอเคครับไปหาครบจัดการเลยครับ ครับขึ้นมาแล้วครับโอ้ยเสียดายครับมันอ่อนครับ นะแต่น้ำก็พอได้ครับสวยๆอยู่ นี่ครับ อืม ครับอ่อนเกินไป นะคงไม่อยู่ดอกนะครับ มาขอตัดน้ำเลยก็แล้วกันครับโอเคครับ อ่อนเกินไปครับขอแค่น้ำนะครับก็ เออเนาะขึ้นมาเราก็ไม่รู้มันจะอ่อนจะเก๋นะโอ้โหเสียดายผึ่งครับเนาะ โอเคครับลงต้นกันครับนะยังไม่ลงต้นเลย ไปครับ ไป โอเคครับนะครับก็ ไปเอาให้เจ้าของบ้านเขาครับก็ได้อยู่ก็ต้นสะเดาเอ็นนะครับก็ให้พานแบงจัดการ นะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อคลิปของเมื่อวานด้วยแล้วก็วันนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปเจอผึ้งอ่อนนะครับก็เลยเอาลังเดียว นะครับก็ท่านใดที่รับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับไปกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับไป กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พานนะครับก็โอเคครับแยกกับพานแบงครับผมมีงานตอนบ่ายครับไปตีระนาดนะครับก็ แยกกันแล้วให้พานแบงไปอีกทางผมก็ลงมาบ้านจะไปตีระนาดนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับก็สวัสดีครับ